ก็ มาอยู่กับนนซ่าโปรเกมนะครับ วันนี้เราก็จะมาสร้างสกิน KRK Chanel นะครับ นี่นะครับแบบนี้เลย มากันต่อที่ขานะครับ ทำความกว้างความยาวนะครับ เดี๋ยวเราจะสอนแบบชัดเจนนะครับ ทำ ตามผมเลยนะครับ มันมีอะไรมั่ง นี่นะครับ แล้วก็ สีน้ำตาลนะครับ ไป แล้วก็ไปกันนะครับ อีกอย่างนะครับเราก็ต้องวาง สีขาวนะครับนั่น4 1 2 3 4นะครับ แล้วก็นี่ ความยาว8 2 3 4 5 6 7 8ได้8ใช่ไหมครับเราก็ตัดนี้เลย นี่ครับ ความยาวแป๊บนึงนะครับ นี่ต้อง นี่ครับ ต่อกันไป2เสียงเราก็แหบๆนะครับ เสียงแตก นี่นะครับ ก็ได้ไป2บล็อกอันนี้ ใช่ไหม ผมก็ใส่นี้ไปเลย นี่นะครับจะเป็นนี่คือรองเท้าของ KRK นะครับ แล้วมันก็มานะครับ1 2 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15นะครับ แล้วความยาว15นะครับ ขอตัดก่อนนะครับ นี่นะครับความยาว15แล้วก็ได้รูปแบบนี้มานะครับ แบบนี้เลย ใช่ไหมครับ แล้วก็เอานี่นะครับสีแดงนี่ครับ นับมาอีก15นะนับมาอีก15 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15
นอนวันนั้นมึงเดินกับใคร
เมื่อกี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ นี่ใช้กรอกนี่นะครับ15นะครับ15 15 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15โอเค ตรงกันไหมเนี่ย นี่ครับ แล้วก็วางสีดำกันเป็นสองนะอย่าเพิ่งวางสีส้มนะ แล้วตรงปลายสีนี้นะขอตีไป วางปึ๊บปึ๊บ อันนี้นะ ปึ๊บปึ๊บ นี่เราก็จะได้แบบนี้มา ใช่ไหม แล้วก็วาง สีดำเลย ไปวางนะ วาง นี่นะแล้วก็มาเสร็จแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะ ก็ตัดก่อนสักครู่ แล้วก็มานะ ข้างหลังเราอย่าเพิ่งไปทำนะ ปล่อยมันไว้ แล้วก็น่าจะเยอะ1 2 3 4เราไปทำแขนก่อนเลย นะครับ แล้วก็นับลงมา นี่นะ1 2 3 4 5นับลงมา5นะ นี่แล้วก็ต่อกัน เดี๋ยวเราขออนุญาต ปิดคลิปเพื่อต่อแขนแป๊บนึงนะไม่ได้เสียเวลา เสร็จแล้วนะแล้วก็ เวลาต่อแขน เรานับ5ใช่ไหมเอาสีดำมาเป็น6นะ เป็นขอบแขนของ KRK นะ นี่ครับ แล้วก็จะไปทำส่วนด้านหลังกันเลย นี่นะครับ ส่วนด้านหลังของ KRK แล้วก็เอาสีแดง วางลงไปนะครับ นี่ครับ เราเห็นขอบแขนตรงนี้ไหมครับแล้วก็จะเป็นตาเลย นี่นะ จะเป็นตา รูปเปอร์ กับตาสี ดำนะ ใช่ไหม นี่ผมก็ไม่ค่อยรู้ ใช่ไหมครับแป๊บนึงครับ เราไม่จะใช่ โอ้ยกดไม่ได้โอเค โอเคนะ นี่นะครับ กิน KRK นะ ให้ไปทำตามได้นะ แล้วก็ ในส่วนของคอนะแขนก่อนนะ แขนนะ แล้วก็ใช้เนี่ยนะ มีเงาเนี่ยไม่เข้าใจ อ่านอังกฤษไม่ค่อยออกนะ นี่ครับ ก็ไปสี อย่างนี้ครับ โอเค เดี๋ยวขอตัดก่อนนะ แล้วก็เสร็จแล้วนะเราก็ได้ตัวแขนอะไรของ KRK แล้วนะ ก็ส่วนหัวแล้ว ส่วนหัวเราจะไม่ตัดนะเพราะส่วนหัวเป็นส่วนยาก นี่ก็เว้นไว้ก่อนนะ ส่วนนี้จะยากกว่าส่วนอื่นๆนะครับ แต่ว่าเติมนี้ครับ เติมฟันไปนะ อุ้ยอันนึงนะขอโทษสิขอโทษทีนะครับ นี่ครับ ตานี้เลย ตาที่เขาสีนี้ นี่ครับตาที่เสียคือ แชมป์หัวนี่ เรียบร้อยทำใบหน้าก่อนนะครับ แล้วทำแล้วกดตรงนี้นะครับ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บใช่ไหมไม่ใช่ใช่ไหม ไม่ใช่ แล้วปุ่มปุ่มปุ่ม ปึ๊บปุ่มเสร็จ ก็เอามานี้ปึ๊บ แล้วเราก็คุม แล้วเราก็ แล้วก็นี่นะครับ นี่ใช่ปะ นี่ครับ แบบนี้เลยนะ นู่นไง อาจจะใช่นะไปดูนิดนึงนะ เหมือนเป๊ะเกละเลย ไม่เหมือนนะ ขอโทษทีนะ ผิดนะครับ นี่ ก็แบบนี้นี่ ใช่ไหมใช่ครับ ถูกต้อง นี่ครับแล้วเราก็มาอยู่ส่วนนี้นะครับ ส่วนนี้ก็ ข้าวน้ำมั่วครับ นี่ แบบนี้เลย ง่ายๆครับ ง่ายไม่ยาก หน้าตาโอเคโอเค นะครับ นี่ต่อไปก็อันนี้ ใช่ไหมนะผมขอไปดูแป๊บนึง สักครู่นะ นี่ครับ ผมก็งงครับ ขนาดผมนี่นะครับผมมาสอนผมยังงงเลยนะครับ ต้องดูหลายๆรอบ แล้วก็ แค่นี้ก็ง่ายๆนะครับ แล้วก็กบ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  กบกบ กบกบ กบ ตัดไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราก็มาทำ นี่กันเลยครับ หูฟังนี่ แล้วก็เป็น นี่นะครับ นี่นะครับ เป็น เสื้อแจ็คเก็ต ของพี่เขาเอ้ย ผมใส่ผิดแล้วนะครับต้องเป็นสีดำ แจ็คเก็ตแจ็คเก็ต นี่นะครับ แล้วก็ได้เสร็จเป็นการเรียบร้อย นี่มีความแฝดด้วย แล้วก็จบแค่นี้แล้วใครชอบก็กดไลค์ แล้วกด subscribe ถ้าอยากให้เพื่อนๆพวกคุณเห็นก็กดแชร์นะครับ ถ้าคุณชอบมากๆก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อจะได้ ติดตามผลงานนะ แล้วก็ <coughs> จบเพียงแค่นี้นะครับ <coughs> บ๊ายบาย